อ้ายว่าแม่นบ่มาลุ้นนำกันนี่
เอาอีก
เอาแย่งไปทางหน้าดู
อุ้ยแม่นละพี่น้อง
น่ะ อุ้ยกำลังงามเลยครับผม
งามเลยโอ้
อุ้ย น่ะ เฮ้ย
แบบงาม
สุดยอดเลยครับผม
อุ้ยพาดพี่น้องโอ้ย พุ่นพี่โอ้ยนี่ปาดพี่น้อง
มาอยู่เนาะ
โอ้ยกำลังทางขึ้นเลย โอ้ยอายเข้ามาเร็ว
แย่งแขนขาจังสิมีแห้งยาวเลยครับ
โอ้ยนี่ยังยาว ยางจนว่า ขอมันไปก่อน นี่พี่น้องโอ้ยอย่างสวย
นี่ครับผม
นี่
แบบงามเลย
งามบ่ เฮ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงปนาอาพี่พีเอฟซีทุกท่านจ้ามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวเล็กแค่นี้คือเก่าจ้า
ครับผม
มื้อนี้เฮาพาเขาโคเขาปลาคือเก่าเนาะ มาตั้งแต่ตอนแลงของวันที่6เนาะ6สิงหา จนมาฮอดมื้อนี้7สิงหาแล้วจ้ะพี่น้อง
เช้า วันที่ตอนเช้าวันที่7เนาะ
แม่นจ้ะ มาตั้งแต่ตอนแลงบ่หมานเนาะก็เลยออกไปพักผ่อนจ้ะฝนก็ตกลงมาแบบแห้งพี่น้อง ก็ลองมาลุ้นมาชมเบิ่งจ้ะว่าสาวเล็กใกล้นี้สิหมานบ่เนาะ สิหมานคือเมื่อวานบ่ ไปลองไปลุ้นไปชมเบิ่งจ้ะ พิกัดของเฮากับป่าโพนทราย อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะพี่น้องมาหม่องเก่าไม้เดิม บ่ว่าสิเป็นจังไดเนาะฝนตกแห้งๆไปลุยนำกันจ้า มา สามดอกแรกแหกหมานจ้ะพี่น้อง หลังจากย่างมาข้าวนี้
นี่
ข้าวเติบพุ่น อู้ยอีพ่อแม่ค่ะ
ข้าวใหญ่อยู่เนาะ
ข้าวใหญ่ มื้อนี้คนมาไต่หลายอยู่เนาะไอ้เนาะ
แม่น แม่นครับผมหมู่หลายอยู่ครับ
หมู่หลายอยู่จ้ามื้อนี้
รถเกือบ10คัน
ไป มันเด้อมื้อนี้ให้ได้หลายๆหลายๆสามดอก
แม่นครับผม
เหลือตาเพิ่น <laughs> ดอกหนึ่ง มา ขออีกแล้วจ้า หมู่หมดใหญ่ปานใดเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ย แต่ว่างาม งามเนาะ
เริ่มเนี่ยยากแห้งครับ
แนมยาก
ใบใหม่เพิ่นนะ
สีคือกันกับใบใหม่เลย
แม่น
อยู่ในทางเลย
<laughs> มักจังซี่เนาะ
เบิดไปอีกก่อน
อืม
มันพูด แมงมุมครับพ่อแมงมุม สิมันซ้ำใด
อย่างเป็นอย่าง
เอาจนว่า
อืม แม่นครับผม
แต่ก็มันไผมันมันบางคนก็ได้บางคนก็บ่ได้เนาะพี่น้อง
แม่นครับผม แม่นครับผม
เห็ดปวกนี่หายากแฮงเด้อจ้ะ ผู้หมานก็หมาน ไปเลย
ไข่หลังขา
เห็ดหวายจ้ะพี่น้องโอ้
สองดอกครับ
บ่ได้เก็บโดนแล้วป่านนี้ ถ้าแต่เห็น จะออกขมๆแหน่จักหน่อยเนาะ
เอาไปก่อยครับแซ่บแซ่บ
แม่น แต่ว่ามีน้อยโพด อีกดอกหนึ่ง ดอก มีอยู่สองดอกอ้าย นี่
โอ้
โอ้
ก็เห็นหมูใหญ่แท้อีกละ
ขึ้นอีกเด้พุ่น นี่นะ หาไปเรื่อยๆ โอ้ยหางามแฮง อีกสองดอก ลองเข้าเอาพี่น้อง อีกดอกนึง รุ่นเขาเอาใหญ่คักเนาะ
แม่น อุ้ยขาว
ขาขาด เหลือเพิ่น หลังจากที่ ไปออกไปพักหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ออกไปพักก่อนเข้ามาใหม่อีกตอนนี้กะ ตี 3บ่อะ
แม่นครับ
ตี 3กว่าๆเด้อจ้ะฝนตกแบบแฮง
ดินเปียกเลยครับผม
หลังจากออกไปพักผ่อนไปนอน <laughs> มาเข้าใหม่ แต่บ่ทันหลายก็เลยมาเข้าใหม่อีกไป
ลองเบิ่งครับผม
ฝนตกแบบแฮงเพิ่นสิขึ้นมาบ่ อีกดอกนึง เอ้ยปงขึ้นมาเนี่ยฝนอุตส่าห์ตกใส่แบบแฮง สามดอกอุ้ย ยังแต่หายกว่าอ้ายอีกบาดนี้ พี่น้อง นี่
อยู่ใหม่แม่นเพิ่งๆ อันนั้นบ่ ดอกนึง
หากใหม่นี่เอากันได้ นี่ ขาเพิ่นมันหลุดแล้วเห็นบ่ ต้นนี้ สองดอก บ่เห็นหมู่ใหม่เนี่ยบ่
แม่นเนาะ อยากเห็นหมู่นี้เนาะ มันคือสีงาม
เห็นแต่หมู่เพิ่นเอาบ่
แม่น
เอาใหม่ทมเพิ่นเนาะ
แม่น
เฮ็ดแถบไป
อ้ายว่าแม่นบ่ มาลุ้นนำกันนี่ อ้าว แย่งไปทางหน้าดู พู้น
โอ้ย แม่นละพี่น้อง
น่ะ อุ้ย กำลังงามเลยครับผม
กำลังงามเลย โอ้
โอ้ย น่ะ เฮ้ย
แบบงาม
สุดยอดเลยครับผม
โอ้ย พาดน้อง โอ้ย พู้น พี่
มาอยู่เนาะ
โอ้ย นี่ ปาดพี่น้อง โอ้ย กำลังทั้งขึ้นเลย โอ้ย อ้ายเฮามาแล้ว โอ้ย ย่างเอาจนมาพี่น้อง โอ้ย กลัวจะท้อให้
พู้น พู้น ทางนี้ทางข้างนี่
โอ้โห นี่
เดี๋ยวค่อยหากันครับผม เปิดกัน
เปิดก่อน เปิดก่อน นะ เก็บเลยเด้อจ้ะพี่น้อง
ขายาวเลยนี่
ขายาวอยู่
เคยเก็บ
หากแต่ว่า อันนี้ดี หากไม้
แต่แย่งเขียนขาจังซี่ โอ้ มีแฮงยาวเลยเด้อครับ
โอ้ย มีแฮงยาว ย่างจนว่า
จนท้อวะ
ย่างจนท้อ จนว่าชวนกลับบ้านแล้ว ว่าลองอีกจักบาทว่าซั่น ในที่สุดเพิ่นก็อีโตนเนาะ
แม่นครับผม
ย่างตั้งแต่เมื่อวาน จนฮอดมื้อนี้ นี่นะ โอ้ย งาม
งามคักครับ
ขาขาวจั๊วะ
โอ้ย เอากระตุก <laughs> โอ้ย
ตกใจคือกันบ่
แม่น
ขอมันไปก่อน เสียงดังป๊อดมาหนึ่ง หากใหม่ ยอด โอ้โห ขา ตอนงัดคือจั่งบ่เห็นเลย
อ้าวอยู่ข้างกกไม้ต้นตั้งนั้นก็มีเลย
มีเห็นอยู่
ฮากไม้หลายครับผม เพิ่นดอกเต็มอันรูปนี่คือสีงามเนาะ
เข้าบ่ได้ หนึ่งปอกมันนี่ เรียบร้อย นี่พี่น้องอุ้ยอย่างสวย
นี่ครับผม
นี่
แบบงามเลย
งามบ่ เฮ้ย
แบบหลายดอก
สู้พอแล้วมัน เฮ้
สุดยอดเลยครับ
ย สุดยอดเลยฝนอยู่เห็นแต่ตกใหม่เนาะถ่าจนฝนเศร้า
แม่น
ย่างเอาจนว่าค่าแต่พอพี่น้องชั่วโมงหนึ่ง
ดอกกำลังงาม แม่น ไป
ไป หาต่อจ้ะมัน ยังเหลืออยู่ดอกหนึ่ง
เห็ดปวกน้ำฝนอีกดอกหนึ่งครับผม
ดอกเดียว
มาไอ้พ่ออีกแล้ว
พออีกแล้ว
หาหกดอก
โอ้
งามได
บ่ทันได้พอตอน
นี่ครับผม
ไหน มาเอาเลยเนาะ แทงขึ้น โอ้ขา
ขาใหญ่
ขาอ้วนๆเลย สองดอก ว้าย
เพิ่นน่ะไม้นี่ไปครับ
ไม่นี่
ไม้นี่ไว้
เห็นบ่ มีแต่ไม้ นี่ข้างล่าง
อืม
อื้อหือ งามค่ะ อีกดอกหนึ่ง ดอกตัง ไม่มีขาเพิ่น ฮะ เป็นจั่งใดเฮาส่งมื้อนี้
ส่งเมื่อยๆ วะ
ส่งเมื่อยๆ มีแต่ดอกจูม
นี่ครับผม
เข้ามาก็ได้หมู่เดียวเนาะ
แม่นครับ
ย่างเอาจนว่าแจ้งโคโลตั้งแต่ตี
ถือว่างามเปิดไฟเบิ่งครับผม
3
ไป
ไป มาแน่อยู่จ้า มาจ้ะพี่น้อง ฮอดรถแล้ว
สุดยอดเลย
เป็นจั่งใด ผลประกอบการมื้อนี้
มา
เมื่อยแฮงบ่
แต่แม่นอยู่
เฮ้ย เบิ่ง
ถือว่า ค่ะ หมานใครอยู่ยังไปพ้อนะ
แม่นจ้ะ ใครอยู่ยังไปพ้อ ยังว่าถ้าบ่มีเห็ดอื่นออกนี่ ถ้าบ่หมานก็บ่หมาน
พี่น้องเพิ่นย่างนำก้นซ้ำเนาะ
แม่น ใครอยู่เฮา
ไปเห็นก่อน
เฮางัด เฮางัดเรียบร้อยแล้ว <laughs> นี่ โอ้ย แต่ว่าหมู่นี่ได้หมู่เดียวเนาะ งามอีหลีหรอพี่น้อง งามแฮง มีแต่ดอกจูมเพิ่นกำลังออกเนาะ
ขอเพิ่น
ดีที่เข้าไป
คือจะขอสองหมู่เนาะ
นี่ ขอสองหมู่ได้หมู่หนึ่ง
<laughs>
หมู่สุดท้ายก็ได้อยู่ นี่เด้
หาหกดอกเนาะ
เออ แม่น
แม่น
เนี่ย โอ้ ถือว่างามคักอยู่ งาม งามแฮงพี่น้อง งามอีหลีพุ้นนะ เพิ่นฝนคาแต่ตกเนาะ
แม่น เพิ่นกำลังซัดขึ้นนี่
ตกเมื่อคืน อาจบ่แน่ อาจมื้ออื่นเนาะ แม่น มื้ออื่นอาจสิทางขึ้นอยู่จ้ะ เพราะว่าฝนตกแฮงอยู่ แม่น เติบอยู่จ้ะ ป่ากะเปียกหมด นี่จ้ะ คลิปนี้ก็สิเป็นเช้าของวันที่ 7 เนาะ 7 สิงหา 2568 เด้อจ้ะพี่น้อง พิกัดของเฮากะป่าโพนทราย อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
แม่นอยู่ผม
จ้ะ สำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ก็สิขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม กดติดตาม กดไลค์ให้สาวเล็กเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์จ้า สำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไป มื้ออื่นจะค่อยมาลุ้นมาชมกันใหม่จ้ะ ว่าสิหมานบ่ สิมาพิกัดเก่าบ่ หรือจั่งใด ไป จะค่อยมาลุ้นมาชมกันใหม่จ้า